คำเตือน 18 บวกเท่านั้นวีดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม เพราะในระยะยาวผู้เล่นจะจบที่เสียเสมอ
โอเคก็กล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ Jacob Spinner นั่นเองนะครับผม เอานะครับผมวันนี้นะครับมาทำการ เล่นนะครับอยู่ในเกม Fortune Tiger นั่นเองนะครับค่าย PG Cat นะจ๊ะใครที่สนใจก็ กดตามลิงก์เข้าไปด้านล่างได้เลยนะฮะเอาครับผม ไม่รีรอไม่พูดช้านะครับผมวันนี้จัดไปครับเบ็ดละ 1,000 บาท ดูซิว่าจะคุ้มหรือเปล่าสำหรับ 1,000 บาทผมไม่กดโทเบอร์แล้วกันผมจะให้มันดูแบบสวยๆงามๆนะฮะเบ็ด 1,000 บาทดูซิว่าจะไหวหรือเปล่านะฮะ วันนี้ถือทุนมาที่ 50,000 นะครับผม ถือทุนมาที่ 50,000 นะฮะดูซิว่าจะคุ้มหรือเปล่า โอ้โหผ่านไปแล้ว10หมุนนะฮะยังเงียบอยู่นะครับ โอ้ยดอกนี้ได้อยู่ครับ ดอกนี้ได้อยู่ครับผม หมุนที่10พอดีฮะ หมุนที่10พอดีครับผม สวยงาม 21,000 ครับถือว่าคืนทุนมา กำไรนิดหน่อยครับหลักพัน ไปต่อครับผม โดดไหม แม่พี่เสือของเราแม่งแบบไม่อยากโดดเลยว่ะจังหวะเนี้ย พี่เสือต้องโดดแล้วจริงๆอ่ะ เบ็ดละพันนะฮะ ดูซิว่าจะรอดหรือเปล่า ดูทรงแล้ว เหมือนจะเงียบๆนะ ค่อนข้างเงียบนะ เนี่ยหลอกอ่ะหลอกอ่ะพี่เสือหลอกบ่อยอ่ะหลอกเก่ง โอ้โหพี่เสือของเรา แม่ อีกหมุนเดียว โอ้ค่อนข้างเงียบว่ะ ไปต่อครับผมอุดมการเดิมครับยังคงอยู่ที่30หมุนแล้วก็ 5,000 ฮะ เอ้ยเบ็ดละ 1,000 ครับขออภัยฮะ <coughs> ไปต่อเรื่อยๆครับรอบนี้ขอกดเทอร์โบไปเลย สวย เนี่ยพอมันกินมาทีเดียวนะครับแต่ว่าพอเวลามันคืนทุนมันก็คืนมาให้แบบ 20,000 30,000 อะไรเงี้ย ถือว่าไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะ ถ้าเกิดว่าแตกมาทีเดียวก็ 20,000 30,000 อะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่เรากดเบ็ดพันไงทุกคน มันก็เลยจะคุ้มตรงนี้อ่ะมาแล้วจังหวะนี้โอ้โหได้ตัวเบาเกินได้ส้มอ่ะ โอ้โห สองรอบครับมา 30,000 ครับผม30,000 สวยๆครับ รางวัลก้อนโต นะฮะ ล่าสุดตอนนี้กดไปเกือบจะ60หมุนนะครับผม ได้กำไรมา 10,000 นะฮะ ยังถือว่ายังอยู่ในจุดคุ้มทุนอยู่นะครับ พี่เสือไม่น่าเกลียดนะฮะโอ้โห ขออนุญาตไปต่อครับผมกดไปอีก30หมุนฮะ ออโต้เลยแล้วกันนะฮะผม ขี้เกียจกดนะครับมานั่งรูเลยดีกว่า ถ้าจะได้เดี๋ยวมันได้เองครับผมเบ็ดละ 1,000 บาทครับจะรอดหรือเปล่าเอามาอีกแล้วเอาส้มมาอีกแล้วนะครับ 3,000 30,000 โอ้โห 1,200 ไม่ถึง 30,000 ด้วยประเด็น โอ้โหไม่ได้คูณ10มาเลย น่าเกลียดมาก ตอนนี้กลับมาอยู่ในทุนอีกแล้วนะครับผม สวย ประทัดขอเต็มหน้ามาทีนึง ประทัดนี่เท่าไหร่วะประทัดไม่น่าแพงเท่าไหร่แต่ก็แพงกว่าส้มอ่ะ โอ้โห 2,000 โอ้โหทุกคนไม่เต็มหน้า มันก็เลยไม่ได้คูณ10นะครับ แล้วโอกาสเสือจะแบบว่าปล่อยซองลงมานี่ยากด้วยเอ้ามาแล้ว ส้มอีกแล้ว ขอ 30,000 มาขอ 30,000 ขอกำไรหน่อยขอกำไรหน่อย ขอกำไรหน่อยเต็มหน้า จัดมา 30,000 นะทุกคน แจ่มมากครับ ถือว่าได้อยู่ครับผม วันนี้ขอแตกแสนได้ไหมโอ้โหดอกนี้ 60,000 60,000 60,000 คูณ10มี 600,000 โอ้โห 600,000 นะพล โคตรจะคุ้ม โคตรจะคุ้มฮะ พอเลยครับจังหวะนี้ต้องพอเลยต้องถอนเลยครับผมเบ็ดละ 1,000 บาทนะฮะตอนแรกก็เหมือนจะไม่รอดนะครับผมจาก30หมุนแรกเหมือนจะไม่รอดนะครับ30หมุนที่2พอทรงตัวได้นะครับ30หมุนรอบสุดท้ายนี่คือแบบว่าโอ้โห มีลูกฟุกมา1ดอกครับเต็มหน้าไปดีครับผม 670,000 ครับตอนนี้คุ้มสัสๆครับขอกดอีก1หมุน ขอกดอีก1หมุน ไม่มาแล้วครับทุกคน อ้าวได้เฉยได้มาอีก 20,000 เอ้ย โหสวยว่ะ โหสวยว่ะกดอีก1หมุน ไม่ได้ครับผม เอาละครับผมต้องยับยั้งตัวเองแล้วครับ ไปทำการถอนก่อนดีกว่าครับนะ เงินขนาดนี้นะครับผมจะพลาดได้ไงนะฮะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องไว้เลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย